เบบี อาป้าจะเล่านิทานให้ฟังนะครับ เรื่องมดน้อยจอมขยัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในฤดูร้อนที่ร้อนมากของวันหนึ่ง จิ้งหรีดจอมขี้เกียจตัวหนึ่ง เห็นฝูงมดขนข้าว เศษผลไม้และลูกไม้ต่างๆ เดินลำเลียงกันเอาเข้าไปเก็บสะสมไว้ในรังอย่างขมักเขม้น มันจึงเกิดความสงสัยขึ้นมาอย่างมาก จึงถามมดว่า นี่เจ้ามด พวกเจ้าน่ะขนข้าวขนอาหารไปเก็บกันไว้ทำไม ในทุ่งก็มีกินกันมากมายไม่รู้จักจบจักสิ้นอยู่แล้ว พวกเจ้านี่ช่างแปลกจริงๆนะ ร้อนออกจะตายไป บ้าบอไม่มีที่เปรียบขยันกันจริงนะพวกเจ้า มันคิดดูถูกพวกมดเป็นอย่างมาก พวกมดจึงหันมาตอบกวนๆกับมันว่า ท่านว่าแปลกมากหรือ แต่พวกข้าว่าไม่เห็นจะน่าแปลกตรงไหนเลย ฤดูกาลนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ พวกข้าเก็บได้ง่าย ที่เหลือกินก็ช่วยกันขนเอาไปเก็บสะสมไว้เป็นเสบียงในฤดูหนาว ที่แห้งแล้งไม่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารให้เก็บกินกันได้ง่ายๆไงล่ะ เจ้าจิ้งหรีดเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงพูดขึ้นว่า จะไปคิดอะไรถึงการโน้นให้เสียเวลา เอาอย่างข้านี่สิ นึกจะกินข้าก็กิน นึกจะนอนข้าก็นอน อาหารมีอยู่รอบตัวไปหมด ว่าแล้วมันก็บินหนีไปแทะอ้อยข้างทางอาหารโปรดของมัน เหมือนขี้เกียจต่อกรกับพวกมด พวกมดมองเจ้าจิ้งหรีดที่บินจากไปแล้วคิดว่า ยังไม่รู้ถึงความลำบาก ถึงได้ดูถูกพวกเรา ลองให้ฤดูหนาวมาถึงเสียก่อนเถอะแล้วจะรู้สึก แม้ในวันที่ฝนตกหนัก พวกมดก็ยังยอมเปียกฝนด้วยตัวสั่นเทาไม่ลดละเลิกขนเสบียงอาหาร มันยังคงตั้งหน้าตั้งตาลำเลียงอาหารไปเก็บไว้ในรังอย่างเดิม เจ้าจิ้งหรีดนั้นวันนี้หลบฝนอยู่ใต้ใบไม้ เมื่อมันเหลือบไปเห็นพวกมดเข้าเท่านั้น มันก็หัวเราะออกมาด้วยเสียงอันดังและส่ายหัวไปมา พูดดูถูกพวกมดว่า ขยันกันจริงๆนะพวกเจ้า ฝนตกเฉอะแฉะน่ารำคาญจะตายอย่างวันนี้ พวกเจ้านี่ท่าจะบ้าเอาอย่างมากเลยนะ ข้าว่ามานอนหลบฝนกับข้าไม่ดีกว่าเหรอ รอให้ฝนหยุดตกเสียก่อนจะดีกว่านะ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่พวกมดก็ยังเดินขนของไปแล้วหันกลับมาตอบกับจิ้งหรีด เหมือนไม่ยอมให้เสียเวลาขนอาหารเลยสักนิด บอกแล้วไง ตอนนี้ยังพอมีพืชพันธุ์ธัญญาหารให้เก็บอยู่ ต้องรีบเอาไปเก็บสะสมไว้มากๆไง จิ้งหรีดส่ายหัวไปมาด้วยความเบื่อในความคิดของพวกมด มันเลยแกล้งนั่งหลับไม่ยอมหันกลับไปมองพวกมดอีกเลย และในวันที่ลมพัดแรงแสนแรง พวกมดก็ยังคงทำงานและหน้าที่ของมันอย่างไม่เปลี่ยนแปลง พวกมันเดินเกาะกลุ่มกันต้านลมหนาวขนเสบียงอาหารอยู่เหมือนเดิม เจ้าจิ้งหรีดนั้นวันนี้หนีลมแรงไปหลบอยู่ในโพรงไม้ เมื่อมันมองออกไปเห็นพวกมดเข้าอีก มันจึงตะโกนออกมาด้วยเสียงอันดังพร้อมกับดูถูกพวกมดเหมือนเดิมอีกนั่นแหละว่า ข้าว่าพวกเจ้าเนี่ยบ้าบอของแท้เลยละ ลมพัดแรงออกจะตายไป ยังจะขยันกันอยู่ได้อีก เดี๋ยวก็ปลิวไปตามลมหรอก พวกมดนั้นเมื่อได้ฟังจิ้งหรีดพูดดูถูกล้อเลียนซะเคยซะแล้ว แต่พวกมันก็ไม่โกรธ แถมยังหยุดเดินและเตือนเจ้าจิ้งหรีดด้วยอีกว่า นี่ท่านจิ้งหรีด นี่ก็ใกล้ถึงฤดูแห้งแล้งแล้วนะ ท่านได้เตรียมเก็บสะสมเสบียงอาหารไว้บ้างหรือยัง เมื่อย่างเข้าฤดูแล้ง แหล่งอาหารของมดและแมลงต่างๆก็เริ่มเหลือน้อยเข้าทุกที พื้นดินก็เริ่มแตกระแหง ต้นไม้ที่ยืนต้นก็เริ่มเหี่ยวเฉาลง เจ้าจิ้งหรีดที่ชอบเอาแต่ความสบาย ไม่เคยคิดถึงการข้างหน้าเลยสักนิดนั้น เพราะมัวเอาแต่ร้องรำทำเพลงอย่างมีความสุขมาตลอด ไม่ได้คิดเตรียมตัวรับสภาพแห้งแล้งที่ของหากินยากที่จะมาเยือนนี้เลย มันจำต้องเอาร่างใบไม้คลุมตัวไว้ด้วยความหนาวพร้อมกับความหิวโหย ด้วยมันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว เรี่ยวแรงที่เคยมีอยู่ก็หมดไป มันจึงไม่สามารถบินไปหาอาหารแหล่งไกลๆกับใครเขาได้ แล้วในที่สุดฤดูหนาวก็มาเยือน หิมะเริ่มตกพรำลงมา เจ้าจิ้งหรีดหนาวสะท้านด้วยความหนาวและความหิวโหยเหลือเกิน เมื่อมันสิ้นหนทางเข้า มันจึงเที่ยวคลานไปตามที่ต่างๆ ที่มีรังของพวกแมลง เพื่อหวังขอเศษอาหารจากพวกแมลงเหล่านั้นกินประทังชีวิต มันคลานไปกระทั่งมาพบกับรังของพวกมดที่เคยดูถูกและล้อเลียนไว้อย่างมากมาย แต่ด้วยความหิวและใกล้ตาย มันพยายามรวบรวมที่เหลืออยู่น้อยนิด เคาะประตูของพวกมดทันที ก๊อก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  ได้โปรดเถอะ นึกเสียว่าสงสารแมลงด้วยกัน ช่วยแบ่งเศษอาหารให้ข้ากินประทังความตายและความหิวสักนิดหนึ่งเถอะท่านมด พวกมดจึงเปิดประตูแล้วพูดว่า พวกเราจะแบ่งอาหารให้กับเจ้าก็ได้ แต่เจ้าต้องสำนึกผิดที่เคยดูถูกล้อเลียนพวกข้าเอาไว้เสียก่อน เจ้าจิ้งหรีดจึงพูดขึ้นว่า เจ้าไม่ต้องบอกให้ข้าสำนึกหรอกมดเอ้ย ข้ารู้ซึ้งและเข้าใจที่เจ้าบอกแล้วว่า ความอดอยากแร้นแค้นนั้นเป็นอย่างไร เพราะกว่าจะหาข้าวได้สักเม็ด ผลไม้สักผล นี่ถ้าข้าเชื่อพวกเจ้าเสียแต่แรก ป่านนี้คงตุนอาหารไว้เต็มบ้าน ไม่ต้องมานั่งคลานกระเสือกกระสนเที่ยวใครขอกินอย่างขอทานแบบนี้หรอก ว่าแต่เจ้าอ่ะ แบ่งข้าวให้ข้าสักเม็ดหนึ่งได้ไหม มดส่ายหัวด้วยความอิดละอาใจ แต่ก็กวักมือเรียกเข้าไปในรัง แล้วแบ่งข้าวให้กินหลายเม็ด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รู้จักเก็บออม รู้จักวางแผน ให้ความสำคัญและรอบคอบ ก็จะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือและลำบาก